สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาชมแปลงนากข85ครับ ที่คลอง7ปทุมธานี เรียกว่าสี่แยกวัดใจครับพี่น้องครับ ไปดูเลยครับสวยงามขนาดไหน
นี่ครับพี่น้องครับกข85ครับ ของคุณสุภชัย ของ7ครับพี่น้องครับ ด้านนี้ข้าวดีแทบไม่เหลือแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับหูรวง นะครับห้อยระยะเลยครับพี่น้องครับ เจอพายุลมฝน 3-4 คืน 3-4 วันติดนี่ครับพี่น้องครับมีล้มตรงนี้แอ่งเดียว โอ้โหรวง นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โหเหลืองเป็นทองเลยครับนุ่น ครับกข85ครับ นี่ครับ มีอยู่บ้างครับเนี่ยครับข้าวดีด เหลือน้อยครับพี่น้องครับโอ้โหเป็นตา สวยงามมากตรงนี้ เสมอกันหมดเลยครับพี่น้องครับ ดูได้เลยครับ แปลงนานี้อยู่ที่ หนองเสือคลอง7นะครับตรงสี่แยกไฟแดงติดปั๊มพีทีครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วันที่18 เมษายนนะครับวันนี้ แวะมาที่หนองเสือครับปทุมธานีนะครับติดตามดูนาปังกข85ของพี่ตวนครับ แปลงนี้ข้าวดีดเยอะมากครับเมื่อครั้งที่แล้วลดลงไปประมาณ 60% นะครับแล้วครั้งนี้ก็หมักอีก ครั้งนี้เหลือประมาณไม่ถึง 20% แล้วครับพี่น้องครับจะหมดนาอยู่แล้วครับ เริ่มต้นก็คือเกี่ยวเสร็จครั้งที่แล้วนะครับหมักด้วยสารย่อยสลายฟางเทนเดอร์ นะครับ อายุข้าว 17-18 วันหว่านแร่ใบหยก หลังจากนั้นก็ฉีดพ่นกิ่งทองทุก 15 วัน 15 วันครับ เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูครับปัจจุบันอย่างงามเลยครับ นี่ครับพี่น้องปั๊มพีที โอ้โหสวย รวงห้อย นะครับกข85ครับ นี่ครับ ข้าวดีเหลือน้อยมากครับพี่น้องครับเหลือไม่ถึง 20% แล้วครับ ข้าวหัวแล้วดูข้าวครับ งามมาก โหดูรวง เนี่ยครับผลงานสามเกอครับพี่น้องครับเทนเดอร์กิ่งทองใบหยก นี่ครับ เหลืองหมดแล้วครับเกี่ยววันที่25ครับ สุกหมดแล้ว นะครับใบธงยังเขียวสดนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้องครับ12 ไร่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับว่าจะได้เท่าไหร่แต่ที่แน่นอนครับ ข้าวดีดจะหมดจะเกลี้ยงนาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับ ผลงานของเทนเดอร์กิ่งทองใบหยกครับ3 เกลอ นะครับ นี่ครับคือปัจจุบันนะครับ